สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวต้นคำตากล้า Channel ครับผม วันนี้พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมวัดเขาตะแบกนะครับ แล้วก็กราบ สักการะบูชานะครับ พระนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับผม ก็สวัสดีไปยังพี่น้องนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ หรือว่าจะเป็น FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม ก็สวัสดีไปทั่วหน้านะครับผม หรือว่าจะเป็นพี่น้องชาวลาวกัมพูชาพม่าและในประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมวัดเขาตะแบกนะครับ วัดเขาตะแบกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขามนะครับอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับผมถนนมิตรภาพ 331 นะครับ ใครที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ผ่านมาที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาก็แวะ ขึ้นมาสักการะบูชามาเที่ยวชม ที่วัด เขาตะแบกแห่งนี้ได้นะครับผม วัดเขาตะแบกแห่งนี้ก็จะมีสะพานสกายวอล์กนะครับ ซึ่งสร้างใหม่ด้วยนะครับ ที่พวกเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นไปชมกันเลยครับ อันนี้บ่าวต้นก็ถ่ายนะครับเป็นสตอรี่นะครับ อันนี้เมื่อกี้ถ่าย รูปเห็ดนะครับผมเนี่ยนะครับมีเห็ดด้วยนะครับในข้างทาง เนี่ยครับผมเห็ดปลวกนะครับ ซึ่งพวกเราน่าจะเรียกว่าเห็ดโคลนนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าเห็ดปลวกนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากสองสาวนะครับ ซึ่งมาเป็นนางเอกช่องของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสองสาวกันนะครับ เดินขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับช่องของเราก็จะมี สองสาวนะครับ ซึ่งชื่อว่าน้องมิ้นและก็น้องหน่อยนะครับ มาเป็นนางเอกช่องนะครับ นี่ครับทักทายกันนิดหน่อยนะครับ เป็นภาษาผู้ไทยนะครับผมสาวกาฬสินธุ์เนาะ <laughs> นี่ครับได้รับเกียรติจากสองสาวนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องหน่อยและน้องมิ้นนะครับ ที่ พา ท่านผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นเขานะครับผม ก็ ภายในที่กำลังขึ้นไปก็จะถ่ายรูปกันนะครับเซลฟี่กันนิดหน่อยนะครับ ถ้าผู้ชมจะสังเกตดูนะฮะว่า ภายรอบๆข้างๆนะครับ ตามกิ่งไม้ตามต้นไผ่ ก็จะมี ริบบิ้นนะครับ ซึ่งเป็นริบบิ้นขอพรนะครับ เป็นริบบิ้นขอพร ผู้คนเขาก็จะ บูชาขึ้นมานะครับ อันนี้เราขึ้นมาถึงน่าจะเป็นช่วงชั้นที่2แล้วนะครับ อันนี้เป็นสะพานขึ้นไปข้างบน เป็นสะพานขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะไปสักการะบูชานะครับ พระนะครับอยู่ นี่ก็จะเป็นข้างบนเขาสุดนะครับ ซึ่งเป็นอุโบสถของวัดแห่งนี้นะครับ ที่วัดเขาตะแบกทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาตะแบก ก็เพราะว่ามีต้นตะแบกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยู่ ในข้างบนเขาแห่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างสองฝั่งก็จะมี ริบบิ้นขอพรนะครับ ใครประสงค์ อะไร ประสงค์คิดสิ่งใดนะครับ ก็เขียน บันทึกลงไปในริบบิ้นแห่งนี้นะครับ ก็จะขอพรแล้วก็ได้ตามที่เราปรารถนานะฮะ อันนี้ก็เป็นรอบๆบรรยากาศนะครับ รอบๆของพระอุโบสถเนาะ เป็นเรียกว่าอุโบสถ ก็จะมีลวดลายที่สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายบ่งชี้นะไปทางสะพานกระจกเนาะ ก็จะมีร้านค้า แต่ว่ากับผมยังไม่ลงไปหรอกครับ แต่ก็ แนะนำให้ทุกคน ได้ทราบ ฝั่งทางนู้นนี่จะเป็นน่าจะเป็นอำเภอตัวเมืองของศรีราชาเนาะ นะฮะ ก็จะอยู่ไกลๆนู้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชม บรรยากาศภายใน ว่าจะมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปก็ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับเนาะวันนี้คนยังมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ปกตินี่จะเต็มเลยนะ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นต้นผลไม้อะไรไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ย ต้นใหญ่ๆ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เป็นลูก ที่มันสุกแล้วมันจะเป็นสีดำๆนะครับ แกะมาจะกินได้นะครับต้นเนี้ย แต่จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยครับ ลองสังเกตดู อันนี้เป็นบริเวณนะครับหน้าอุโบสถนะฮะ ก็จะมีคน เซียมซีนะครับผม เซียมซีจับดู ใบนะครับ ตามหมายเลขแล้วก็อ่าน ข้างในอุโบสถจะมีเรื่องเล่าพุทธประวัติเนาะของพระพุทธเจ้า นะฮะก็จะเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับตาม ผนังข้างบน นะครับเรื่องเล่าพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า หลังจากที่ เรากราบพระไหว้พระเสร็จนะครับ เราก็จะพากัน ลงไปที่ ไปซื้อตั๋วนะฮะที่สะพาน กระจกนะครับ เพื่อที่จะไป เที่ยวชมวิวนะครับ ตรงสกายวอล์กนะครับซึ่ง ทางวัดเขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องใส่ ที่ควบเท้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นถุงเท้าเนาะสีแดงนะครับ ก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ก็จะ มีเด็กๆนะครับเนี่ยก็จะมาผู้ใหญ่ก็มีนะครับหนุ่มสาวนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นสกายวอล์กนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ที่วัดเขาตะแบกนะครับเนี่ย ดู360องศาก็จะมีวิวนะครับวิวทิวทัศน์นะครับที่สวยงาม นะครับผู้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะมีความสุขกันทุกคน <laughs> นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีวิวเขื่อนนะครับเป็น แม่น้ำนะครับ นะครับผม ร่มรื่นนะครับต้นไม้ใหญ่นะฮะ เขียวขจี มองไปแล้วก็โอ้ยสบายตาครับ นะครับก็จะมีคนถ่ายรูปกันนะครับอย่างมีความสุข หลังจากนั้นเราก็ได้ออกมาจากสะพานกระจกสกายวอล์กแล้วนะฮะก็จะเดินทางไปต่อนะครับ สองสาวกำลังมีความสุขนะครับในการที่
ข้างหน้านั้นจะเป็นฐานของพระพุทธรูปนะครับซึ่งทางวัดกำลังสร้าง
ถ่ายรูป มานะฮะ
พระพุทธรูปด้วยกันนะครับ
เดินเหมือนนางแบบเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกไปนะครับเนาะ อันนี้เป็นฐานพระพุทธรูปนะฮะ ที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเศียรของพระพุทธรูป ซึ่งกำลังสร้างนะครับ นะครับสองข้างทางก็จะ อย่างที่บ่าวต้นได้พูดไว้ครับว่า มีริบบิ้นขอพรนะครับซึ่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะครับกล้องชมทิวทัศน์นะครับ ชุด กล้องชมวิวนะครับซึ่ง เนี่ยก็จะมองทิวทัศน์ข้างบนเขานี้ แต่ก็ต้องหยอดเหรียญนะครับ น่าจะ จำไม่ผิดน่าจะเป็น10 บาท นะครับสองสาว ไปหลังจากนั้นก็จะ พากันลงแล้วนะครับ สองสาวก็น่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับ <laughs> น่าจะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ ไปไปหนู <laughs> เหนื่อยแล้วนะครับนางเอกของเรา นางเอกอีกคนหนึ่งลงไปข้างล่างแล้ว ผมก็ขึ้นมาแล้วก็ มาได้หลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ ผู้ชมได้ชมกันนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่า ถ่าย อาจจะมือไม่ค่อยนิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับซึ่งบ่าวต้นคำตากล้าก็เป็นมือใหม่เนาะ ป้าก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ไปทำบุญ ต่อ สองสาวก็น่าจะมีความสุขนะครับ กำลังคุยกันนะครับหารือว่าจะไปเที่ยวไหนต่อกัน กำลังปรึกษาหารือกันครับผม
นี่ บ้าบอกพี่อันนี้ของพี่ยังแล้ว
ไปใส่ต่อ
ผมไม่ไหวแล้วตรงนี้
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุด ที่ทำบุญกันนะครับผมซึ่ง ทำบุญสร้างองค์พระประธานนะครับ สร้างองค์พระใหญ่นะฮะที่อยู่บนเขานะฮะที่ผ่านมานั้น ก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะครับผม สองสาวก็กำลังตั้งจิตอธิษฐาน สาธุ น้องหน่อยก็ตั้งจิตอธิษฐานครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ว่างั้น <laughs> ก็ไม่หรอกครับก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วเนาะ สาธุปักลงไปนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็จะวนกลับมาที่ ปรำข้างหน้านะครับโอ้ก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ให้บูชา ริบบิ้นนะครับซึ่งเป็นริบบิ้นขอพรนะครับ ก็จะมีร้านค้าแล้วก็มีพระนะฮะให้เช่าให้บูชา ไปสักการะที่บ้านนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น มุมรอบๆตรงนี้จะเป็นร้านขายน้ำนะครับซึ่งจะเป็นน้ำปั่นน้ำกาแฟโบราณอะไรต่างๆ ตอนนี้เราก็จะเดินทางพากัน กลับนะครับ เพื่อจะกลับไปที่รถ ก่อนจะกลับก็เดิน ไปรอบๆก่อนนะครับ จะไปซื้อน้ำกันนะครับ หาน้ำกินก่อน ตอนนี้คอแห้ง <laughs> สองสาวเหนื่อยนะครับ หิวน้ำ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดิน กันลงไปนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อน้ำนะครับ กิริยาท่าทางอันไหน ที่บ่าวต้นคำตากล้า Channel และก็น้องๆอาจจะทำผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สตอรี่วันนี้บ่าวต้นมีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาเจอผู้คนมากมายนะครับ ที่เราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ทำให้บ่าวต้น มีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ ที่ได้มาเจอ ผู้คนเยอะแยะมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้บ่าวต้นขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ อย่างน้ำท่าเลยนะฮะ บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ